สวัสดีเจ้าวันเสาร์เจ้า เจ้านี่ตื่นมา บรรยากาศฟ้าหลังฝนเน้อเปื้อนๆ ต้นไม้ต้นหญ้าเขียวอุ่มตุ่มเลยเจ้า บรรยากาศดีขนาดเจ้านี่ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันเน้อเปื้อนๆ เจ้านี่สาวแหม่มจะผัดหน่อไม้ดองใส่หมูบดเจ้า หมูบดก็เกือบจะไปบ้านเก่าแล้วเปื้อนๆ ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้หลายวันละเจ้า วันนี้ได้โอกาสได้ทำแล้วเน้อ เอาหม้อตั้งน้ำมันเจ้า ใส่น้ำมันไปเลย ก็เอาหมูไปผัดเจ้า ผัดให้หมูของเราออกสุกเหลืองๆเจ้า หน่อไม้ดองนี่เราเอาไปต้มก่อนเน้อเปื้อนๆ ต้มเสร็จแล้วเราเอามาตำใส่กับพริกเจ้า แล้วก็กระเทียมแค่นั้นเน้อ แล้วก็เอามาผัดกับหมูเจ้าเปื้อนๆ เราทำง่ายๆ ทำสูตรบ้านๆเจ้าวันนี้ เป็นหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้บ้านเฮาเปื้อนๆ หน่อไม้ดองใหม่ กลิ่นมันจะหอมเจ้า ผัดคลุกเข้ากับหมูบดได้ตีแล้วก็เราก็ปรุงเลยเจ้า ใส่ยายชู ใส่ผงปรุงรสหมูเจ้า วันนี้ผงปรุงรสหมูเป็นก้อนน้อยเปื้อนๆ เพราะว่าสามีทำแล้วปิดบ่ บ่สนิท ปิดฝาบ่สนิทเนาะ ผงก็เลยเป็นก้อนเจ้า คนคลุกเข้ามันเข้ากันแล้วก็เติมน้ำมันหอยไปนิดนึงเปื้อนๆ เพื่อความกลมกล่อมเจ้า คนไหนชอบแบบไหนทำแบบนั้นเน้อ คนไหนบ่ชอบผัดก็แบบตำสูตรเมืองๆก็ได้เน้อเปื้อนๆ ทำได้หลายแบบเจ้า วันนี้สาวแหม่มจะผัดใส่หมู สาวแหม่มก็ต้องปรุงรสเจ้า เพื่อความกลมกล่อม เสร็จแล้วเน้อ ใส่ใบหอมกับก้มก่อไปเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเน้อ ได้ละหนึ่งเมนูเจ้า ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูสับเปื้อนๆ เดี๋ยวสาวแหม่มจะทำเมนูที่สองต่อเลยเจ้า เมนูที่สองก็ได้จากผัดหมูสามชั้นใส่ใบหอมเน้อเปื้อนๆ ใบหอมเป็นต้นหอมแบ่งนี่เจ้า พอดีสาวแหม่มตัดเอาลำต้นไปปลูกก็เลย ใบมันบ่ฮู้จะเอาไปเฮ็ดจั่งใดเจ้าเปื้อนๆ ก็เลยเอามาผัดใส่หมู ตั้งหม้อใส่น้ำมันก่อนเน้อ แล้วก็เอากระเทียมกับพริกลงไปใส่เลยเจ้า ผัดให้มันหอมๆเนาะ หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านพู้นเน้อ แล้วก็เอาหมูสามชั้นใส่เลยเจ้า หมูสามชั้นวันนี้เราจะซอยใหญ่ๆหน่อย เราบ่ต้องซอยบางเปื้อนๆ วันนี้เราจะผัดแบบสูตรเมืองๆบ้านเราเน้อ เอาหมูใส่ลงไปเลยเจ้า ช่วงนี้หน้าร้อนแมลงวันก็จะเยอะเปื้อนๆ พยายามกินกับข้าวที่ปรุงใหม่นะเจ้า เพื่อรสชาติกลมกล่อม เพื่อที่จะรักษาสุขภาพเราตัวเนาะ ผัดหมูใส่ไปเลยเน้อเจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยเน้อเปื้อนๆ ผัดหมูออกไปตั้งใกล้ๆสุกก็เติมน้ำไปหน่อย เติมน้ำแล้วเราก็ปรุงรสเลยเจ้า ปรุงรสเครื่องปรุงก็บ่มีหยังนักหยังหลาย ปรุงสูตรเมืองๆบ้านเรานะเปื้อน ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ยายชู ใส่ผงปรุงรสหมู แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวไปเจ้าเปื้อนๆ แค่นั้นละเน้อ เครื่องปรุงเฮา สาวแม่มจะผัดหื้อเครื่องปรุงกับหมูเข้ากันดี เอาไปตั้งเหลืองๆ เปื้อนๆ ละไว้สักกำเดี๋ยวเฮาก็ไปซอยใบหอมก่อนเจ้า ใส่ใบ ใบหอมก็เอามาใส่เลยเน้อ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยเปื้อนๆ ใส่ใบหอมแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเจ้า ก็ปิดไฟเป็นอันพร้อมเสิร์ฟเลยเน้อ นี่เจ้า ผัดหมูสามจั้นใส่ใบหอมของเฮา ขั้นตอนนี้หอมหอมเปื้อนๆ จะกินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับข้าวนึ่งก็ได้เน้อ เสร็จแล้วเจ้า